สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องจะมารีวิวอันนี้
HOTWHEEL เหรอคะ
รีวิว
สีอะไรคะ สีเอ่อออกแดงๆนะลูกเนาะโอ้เป็นรถอะไรอ่ะบิ๊กฟุตอะลูกเหรอ
พีฟูด
ลองแกะซิมาดูซิมันมีอะไรมั่งคะ
แตกมาสิบปีแล้ว
นี่
โคตรทนเลยสิบปีแล้วอ่ะ
ดูสิ
เห็นไหมนาฬิกาเข็มไม่มีปัญหาเลยเห็นไหม
ไหนดูสิ นี่
มอนเตอร์เหมือนกัน
มอนสเตอร์เหรอคะไหนคุณแม่ดูสิ
มอนเตอร์ลานได้
นี่ มันเป็นล้ออะไรคะ ล้อพลาสติกใช่ไหม
รถพัดติ
ล้อพลาสติก
ละ
ว้าว
มันได้ชิ้นมาก
อ้าวไปไหนแล้ววะไหนบอกเพื่อนๆก่อนว่ามันทำอะไรได้มั่งคะ
มันชิ้นได้
มันซิ่งได้ นี่อันนี้ใต้ท้องมัน
ได้ช้อนมัน
อันนี้ข้างหลังเปิดไม่ได้เนาะ
เปิดไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้ ข้างๆเปิดได้ไหมลูก
เปิดไม่ได้เหมือนกันนะ
เปิดไม่ได้เหมือนกันเหรอ อืม ข้างบนล่ะ
เปิดไม่ได้เหมือนกัน
เปิดไม่ได้เหมือนกัน อืม
ข้างล่างเปิดไม่ได้เหมือนกัน
อืม
แล้ว
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจ
ขอบคุณครับพี่หมูเนาะ
ขอบคุณครับ
พี่หมูซื้อมาให้น้องนาย
เอาอีก
เอาอีกพอแล้วค่ะ
เอาอีก
อ่ะบายบายเพื่อนๆ
เอาอีก
เดี๋ยวรีวิวคันต่อไปกันนะ จุ๊บๆครับ
นี่ นี่
จุ๊บๆเพื่อนๆ
คันใหญ่กว่าคันนี้
โอเค